มาดูในส่วนของวัตถุดิบนะครับ จะมีตีนไก่นะฮะ ปีกบนไก่ แล้วก็เนื้อไก่นะครับ มีมะนาวครับ แล้วก็หอมแดงฮะ รากผักชีเพิ่มความหอมนะครับ ตะไคร้ฮะ ข่า ใบมะกรูดครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งฮะ มีมะขามเปียกครับ แล้วก็พริกแดงจินดานะครับ แล้วขาดไม่ได้เลย หน่อไม้ครับ หน่อไม้สด ซอยในส่วนของตะไคร้นะฮะ หั่นเฉียงๆนะครับ ตะไคร้นี่ทานได้นะฮะ เป็นสมุนไพร แต่ต้องอ่อนๆนะฮะ เคี้ยวกรอบๆ แล้วก็ตามด้วยข่าครับ ข่าอ่อนๆฮะ สมุนไพรเหมือนกันครับ ส่วนหอมแดงนี่ทุบเอานะฮะ บุบๆเอา แล้วก็ซอยในส่วนของผักชีฝรั่งฮะ ซอยไม่ต้องละเอียดนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนี่ก็ฉีกเอาแกนกลางออกนะฮะ มะนาวก็เตรียมไว้นะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ใส่มะขามเปียกอันดับแรกนะฮะ มะขามเปียกนี่จะเพิ่มความเปรี้ยวอมหวานนะฮะ แล้วก็ตามด้วยตีนไก่ก่อนนะฮะ หรือต้มยำบางคนอาจจะไม่ใส่มะขามเปียกก็ได้นะฮะ ใส่มะนาวอย่างเดียวก็ได้ครับ ต้มตีนไก่จนเปื่อยนะฮะ แล้วก็หมั่นช้อนฟองออก เมนูนี้หากินยากนะครับ ไม่ค่อยมีใครทำ มีผมนี่แหละครับทำ แล้วก็พอเริ่มเปื่อยใช่ไหมครับนะฮะ ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชีนะครับ แล้วก็หอมแดงครับ ปรุงรสชาติด้วยรสดีครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวครับ คนละลายในส่วนของรสดีนะฮะ คราวนี้ก็รอจนขาไก่ตีนนะฮะ เปื่อยครับ แล้วก็ตามด้วยเนื้อไก่กับปีกบนไก่นะฮะ พอดูว่าแล้วว่าในส่วนของตีนไก่มันเริ่มเปื่อยนะฮะ คราวนี้ก็รอในส่วนของเนื้อไก่สุกนะฮะ ระหว่างนี้ก็ขยันนิดนึงนะครับ ช้อนฟองออก มันจะได้น้ำต้มยำที่ใสแล้วก็น่ากินนะครับ จังหวะนี้ก็รอทุกอย่างสุกนะฮะ พอทุกอย่างเริ่มสุกใช่ไหมครับ ก็ตามด้วยหน่อไม้ครับ หน่อไม้สด ยังไงผมฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ต้มต่อสักพักหนึ่งนะฮะ จนตีนไก่แล้วก็เนื้อสัตว์ทุกอย่างเนี่ย สุกดีนะฮะ คราวนี้ปรุงรสชาตินะครับ พริกแดงจินดาครับ ตำแล้วก็ผสมลงไปเลยนะฮะ ปิดแก๊สนะครับ บีบมะนาวตามเลยฮะ รสชาติแล้วแต่ความชอบนะฮะ เปรี้ยวเผ็ดครับ ผสมไปเข้ากันฮะ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งครับ เพิ่มความหอม พร้อมตักเสิร์ฟครับ เบียร์เย็นๆ หนึ่งขวดครับ จบเลยครับ หรือกับทานคู่กับข้าวก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ